บรรยากาศทุ่งนายามเย็น ไปไปไป
มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง
ไปน้ำพี่บ่ละน้อง
บ่ได้น้องพี่พาไปเที่ยวน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้เลยใจ
โอ้พี่น้อง จะพาเด็กๆเลาะทุ่งนา
สบายดีสบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดีสบายดีเบิ้ลสุขุมสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลง พบพ่อกับเป้าหมีและเด็กๆพี่น้อง หลังจากที่ เด็กๆมาโรงเรียนเนาะ เริ่มค่ำเริ่มมืดพุ่นหมาก็แล่นน้ำหลังอยู่อะ ตั้งแต่มาก็ยังไม่ได้ไปเลาะทงอยู่ จากเป็นจังได เดี๋ยวสิขึ้นเพียงฟังนั่นเนาะ นำทีมโดยหัวหน้าธรรม
อ้าว
ลองเพลงพักกระแยงไว้หอมดอกพักกระแยง
หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนาลองยามฟ้าห้องหวนหวนเขียด
โมเขียดขาทำเหมือนหมอลำพากันมวน เด็กดำลอยปันปวนฝนตกมาสู่อีสาน
ผู้ยา
ตีนจับแก่ถูกพ้นแลเขียวตะการ
คอยคุยเสร็จจากงานเยี่ยมยาอ่อนตามพนา
แจ้งพ่อภูมิฟูยามเช้าสุด สิตกรถกระบาดนี่แหละ อีกนำฟ้าเฝ้านำฝนอายะ
อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไลบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไลบ่ได้
บรรยากาศเย็นครับพี่น้อง
เอ้ย โอ้
อันนี้ทุ่งนาบ่าวหมีได้อยู่ฝั่งนั้นมาฮอดฝั่งนี้
ม่วนเอ้ยม่วนเสียงกบร้องอบอบกล่อม
อายา อายา
ผักกระโดดและผักชีเฮียน
อ้าว อ้าวโย
ฝนตกมามีของ แรงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงหนองแห่งเฮือนหา มาเด้อ มาเฮ็ดนา มาเด้อ อย่าเด้อ นับวันนับกายบ่าวสาวไหลเข้า
อ้าว อุ้ย ตาย ตาย โอ้ย ยา รถคาท่านผู้ชม โอ้ย มาสร้างค่ามาที่นี่ ถึงแล้วเนาะ เถียงนาฝั่งนี้พี่น้อง ฝั่งนี้ข้าวก็เขียวเขียวพี่น้อง เริ่มค่ำมาเด้ ตะเว็นสิตกดินแล้ว เอางัวเข้าคอกเรียบร้อยเนาะ ยายบุญกับยายรวย มาเลี้ยงงัววันนี้ คือฝนสิตกอีกเด้ เมฆตั้งเค้าอยู่ เห็นบ่ หมากถั่วมีบ่ทำ หมากถั่ว ฝนบ่ตกพี่น้อง อุ้ย หมากถั่วหมากแตง กลับมาอีกรอบหมากแตงก็เป็นหมากเด้ เห็นบ่ หมากแตงออกลูกแล้ว หมากถั่วปลูกกินเอง เขาเก็บซุมื้อเนาะ เนี่ย พุ้น หมากถั่วระดกยำย่างท่านผู้ชม แต่ว่าเวลามีก็บ่ค่อยได้กินเด้ เพราะมันต้องเก็บซุมื้อแล้วมันก็กินบ่ทัน
ไม่ปลาอะไร
หมากแตงปลารวยเป็นแล้วนี่นะ กำลังเป็นหมากน้อย อื้อหือ
นั่นนี่ นั่นนี่ เอาไปใส่
นี่มึงเนี่ย ท่านผู้ชม
เฮ้ย หมากใหญ่แน่
มีหมากใหญ่บ่ ข้อยอยากซิมเบิ่ง
หมากใหญ่แน่เลย
งามงามพี่น้อง อันนี้ปลูกกะปลูกกลางเดิ่น
ใหญ่เลย นี่ เอาไปใส่
บ่ได้เอาอาหารมาเกือเบิ่งบ่เหมยปลานี่ เอาปลาเข็งมาปล่อยไว้ ใส่หมากแตง
ใหญ่สองหน่วย
มันใหญ่บ่
เดียวนะ
โอ้ย มันบ่ทันได้ใหญ่ อันนี้เป็นหมากแตงพันธุ์พื้นบ้านนี่พี่น้อง มันหน่วยใหญ่เด้ มันหน่วยส่ำแบบส่ำขาพุ้นน่ะเนาะ หน่วยหนึ่งอันเป็นกิโล หมากถั่ว
มีแต่สองหมากของบ่มี
มึงได้ปลาเข็งนะ บ่แบะ บ่แบะ เอาปลาเข็งมาปล่อยไว้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้หว่านอีหยังเด้ หมากถั่ว บ่เก็บดอกเนาะ เขาเก็บเมือแล้ว
นี่หมากแตงหมากหนึ่ง
ท่านผู้ชม หมากถั่วมันเป็นพวงเป็นพวงอยู่
นั่นน่ะหมากหนึ่ง
สามฝักสี่ฝักก็พอตำแล้ว หมากแตงบ่ทันได้ใหญ่ ว่าสิมากินหมากแตงอยู่เด้พุ่น
นั่นนะ
ลูกอยู่ มันใหญ่ส่ำใด โอ้ มันยังบ่ทันพอเก็บ พาเด็กๆมาชมทุ่ง ทุ่งนานะ ยามเย็น นี่ มันกำลังใหญ่ บ่เก็บมันดีกว่า ที่ฝั่งนี่นะว่างเปล่า ส่วนใหญ่ก็เอาไว้เลี้ยงงัว นี่ แม่นเบิด ที่ติดพี้แหละพุ้น ไปฮอดป่าพุ้นนะ ฮอดป่ายูคา งัวก็ไล่เข้าคอกเบิดแล้ว อันนี้คือคอกวัว งัว 16 โต ยามมื้อเช้ากินข้าวเช้าแล้วก็มาเลี้ยงงัวเด้ ตอนเที่ยงก็กินข้าวอยู่นี่ล่ะ ค่ำแล้วก็ไล่เข้าคอก หมากถั่วอำมาลากำลังเป็นหมาก เบิ่งแน่ หมากถั่ว ท่านผู้ชม พุ้น ปลาหลายบ่ทำ ป๊าดโถ ปลา กลับมาอีกที บ่แม่นมันใหญ่เบิดละบ่ ปลาก็เลี้ยงแต่ฝั่งนี่ แต่ว่าสระแคมเถียงฝั่งนั้นน่ะบ่ได้เลี้ยง บ่ได้ปล่อยเนาะ น้ำมันขุ่น ฝั่งนี้นะน้ำมันใส
ไม่ มันคือลอยเข้ามาฝั่งเบิด
ตัวละหว่านใกล้
มันหว่านอยู่ไส
ปลานิล ปลาทับทิม ปลาใน
หว่านไกล นี่ นี่ปลา นั่น โอ้ ปลาดุกก็มี
อุ้ย ปลาดุกบ่ ปลาดุกนานะ ปลาดุกมันอยู่ในนี่แล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง ปลาดุก อันนี้เป็นปลาดุกนาเด้พี่น้อง
ปลาดุกตัวนึงนะ
ตัวนี้
นี่สองตัวนี่ นี่
เอาเบ็ดมาป้อนลงเอา
นี่ นี่ นี่
ปลาดุกเนี่ยมันมีอยู่นี่อยู่แล้ว
ใกล้นี่
จับออกมาปิ้งเลี้ยงได้
นะ ใกล้ๆ นี่ นี่
ปลาดุกท่านผู้ชม
นี่ นี่ ใกล้ๆ นี่ นี่
นี่
จับออกมาปิ้ง
นี่ใส่ละ นี่ นี่ปลาดุกนานี่ อันนี้คือปลาดุกนา นี่ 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 นี่
นั่น นั่น นั่น
ไปแล้ว นี่ก็ตัวใหญ่ เอาเบ็ดมาป้อน
นั่น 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 นั่น
อุ้ย นี่ นี่ปลาดุกนี่มีตัวโตใหญ่นี่
บ่ก็ลายตัวนี่
อันนี้ปลาดุกธรรมชาติที่มันเหลืออยู่ในอันสระนี่แหละ บ่ได้เอามาปล่อยเนาะ เป็นปลาดุกนา
ปลาซิวน้อย โอ้ ปลายังโต ปลานิลนำ ปลานิล
ตัวใหญ่แล้วบ่ทำ ปลา ปลาเลี้ยง อุ้ย ปิน มันเบิร์นขึ้นในอันใบตองกล้วยนี่แหม ปลาดุกนะ มันได้ปลาดุกนะ ซิมอน ปลาดุกนะตัวบักใหญ่หนึ่ง เริ่มตอกโป่งเลยพี่น้อง มักถั่ว มักถั่วฝั่งนี้กำลังออกลูก กำลังเป็น มักม่วง มักกะถิน ก่อหน่อไม้ ยายรวยก็ปลูกมักแตงแซมใส่เด้ มักแตง มักถั่ว นี่ ปลูกซ้อนไว้เรื่อยๆ ปลูกไว้กินตอนเกี่ยวข้าว
นี่แอบใส่ปลาดุกหน่อย อาหารมันลอยเข้าฝั่งมาเลย
มันเป็นตัวมือบอกใส่
ปลาดุกสิเอาเงี่ยงฟาก
พ่อมัดไว้ดีๆ ทำใจ
มันขาว เอา นั่นปลาดุกมันไง นี่ปลาดุกนะ
ทุ่งนายามเย็นท่านผู้ชม นี่ พาเด็กๆขี่รถชมวิวเนาะ ทุ่งนาฝั่งนี่ ข้าวกำลังใกล้สิออกเนาะ บรรยากาศตอนเย็น ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง
คนที่ตกไปแล้วภูเขาเลย
ตะเว็นกำลังลับขอบฟ้า จากฝั่งนี้ไปฝั่งนั่นน่ะบ่แม่นใกล้ๆ เนาะ ต้องขี่รถไปเด้
โอ้
ฟ้าเหลื่อมบ่
เป็นคล้ายแก๊สเลย มาไอ้กู โอ้ น้ำท่วมประเทศลาว เขาอยากกลัวอยู่ ถ้ามันน้ำท่วมได้แล้วดี ย่องว่าเทวดาเก่งเก่งเก่ง
เมือแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นอยู่กับเด็กๆ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้ว สบายดี
ทรงยังแบด แซดยังบอย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย ทรงว่าหนุ่มแบดบอย แบดบอย ทรงยังแบด แซดยังบอย เธอไม่แยกฉันก็คงต้องปล่อย
เป็นยังไงดังลง
นอนลงสิไทย
หัวสั่นเนาะ หัวสั่น